ครับ สวัสดีคร
อ๋อหวัดดีเลยบ่ครับ
ับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยครับผมผม
ผมหัวหวัดดีผมหวัดดีคือกันครับเอาหวัดดี
วันนี้
ครับ สวัสดีครับ
คุณตาบอกว่าเป็นวันดีใช่ไหม
ค่ะเป็นวันดีนะคะ
อ่า ให้ลุงเรียนเอาช้างไปเลี้ยงเชือกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม หลังจากที่ได้สูญเสีย ช้างคู่ใจไปแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะลุงเรียนนะ
ครับผม
อ่าแต่ก็ยังให้กำลังใจสู้ๆนะครับ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจเยอะเนาะ
ครับ
ครับอ่าพายทองเงินก็ยังอยู่ในใจแฟนคลับตลอดไปนะครับ ตลอดกาลครับผม ถึงแม้ว่าเขาจะจากไปนะครับ แต่ว่าหัวใจของเขาก็ยังอยู่กับพวกเรานะครับ อ่า ภาพความทรงจำ ที่เขาได้แห่งานนะครับ เป็นช้างวัฒนธรรมนะครับผม ก็ยังสร้างชื่อเสียงไว้ให้คนไทยทั่วโลกทั่วประเทศได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ
ค่ะคุณตาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
พร้อมแล้วเราก็จะ มอบช้างแม่ใหญ่วันจันทร์ให้ลุงเลนไปไปช่วยเลี้ยงนะครับผม อ่าไปไปเลยครับผม
แม่วันจันทร์จะเป็นช้างที่ไม่เลือกควานนะคะ
ครับ
มาเลยครับ
ทางพ่อไม้กับทางแม่นุชนะครับ ก็จะได้ แบ่งช้างนะครับหนึ่งเชือกนะครับ ให้กับลุงเลนนะครับ เพื่อไปช่วยเลี้ยงนะครับ
ไหนปู่กับย่า
เพราะว่า
แล้วปู่กับ
ลุงเลนก็มีช้างแค่เชือกเดียวนะครับ มีพ่อใหญ่ทองเงินนะครับ
เดี๋ยวส่ง
แล้วพ่อใหญ่ทองเงินได้ล้มเสียไปนะครับ ก็ไม่มีช้างเลี้ยงนะครับ ทางเราก็
มามาเด้อไม่ใหญ่วันจันทร์เด้อเนี่ย
ได้ แบ่งนะครับ
มันเล่นกันช่วยเกลือเด้อ
แม่ใหญ่วันจันทร์นะครับ ให้กับควานเลน
มันเล่นช่วยเกลือ
ไปช่วยเลี้ยงนะครับ
เออ เออก็ไปโน่นเออเนี่ย อืม เอองานตักว่ากับบุญที่เฮ
แม่ใหญ่วันจันทร์ก็จะเป็นช้างที่ไม่เลือกควานนะครับ
งานยังมา น่าไม่นั่งดิ
ใครขี่ก็ได้นะครับแม่ใหญ่ครับโอ้ดูครับรู้
แม่ใหญ่รู้ครับแม่ใหญ่รู้บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวจะให้
ไม่ได้ไปอยู่ไหนอยู่
โอ้
ลุงเล่น
แถวนี้แหละ
ไปขี่ไปแห่งาน
ไม่ได้ไปอยู่ไกลกันนะครับ
ขี่ไปแห่งาน
ก็จะแค่ย้ายไปอยู่ที่บ้านลุงเลนนะครับ เพราะว่าไว้ให้ลุงเลนได้รับงานพอได้รายได้เข้านะครับ พอมีรายได้นะครับ ก็ช่วยเหลือกันนะครับ ครับแม่ใหญ่วันจันทร์ก็รู้นะครับว่า
อนุดิ
ลูกไม้นะลูกไม้ ไปไปต้นหัวจุ แต่เป็นน้ำต้อยตั้งยุกแต่ยุกเต้า
ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับ ก็จะส่งมอบช้างนะครับ ให้กับลุงเลนนะครับ
รับรองด้วยนะครับ
รับรองเอง เอ้ยในตอนนี้เรา
สาธุเด้อไม่ใช่วันจันทร์เด้อเนี่ยลุงเรียนเราจะ
ดูแลจอย
ไอจีดูแลจอยด้วยเนี่ยไอจีจีจีให้งานให้มอเด้อเนี่ย
ดอกของบุญจอย
คำพูดยังไงตึงเอาเด้อ โอ้
โอ้
เย้ เออดิ่งแล้วดิ่งแล้วเออ
<laughs> โอ้รู้แล้วครับ
จริงให้บุญจริงให้เออโป่งน้องเนี่ยเอ้ยโป่ง
โอ้ <laughs> ไม่ใหญ่รู้แล้วครับ
ไปบ่
โอ้
ยิงหายเออ
ไปนี่กลัวไปเปะนี่กลัวไปเน่กลัวไปเน่เออนี่นี่
บ่แน่ไปได้บ่แน่อยู่นี่ได้อยู่ด้วยกัน
โอ้
นี่นี่มาทำไมเนี่ยมาทำไมเออนี่มาทำไมเนี่ย
แม่ใหญ่ กลัวได้อยู่ห่างจากลูกหลานนะครับ
เออลูกคนเจ้าลูกตู้ก็รับรู้รับทราบเด้อคนเจ้า
เลยร้องนะครับ
วันลุงเล่นเนาะช่วยเกลือไม่ใช่วันจันทร์
มีการดึงแขนพ่อไม้ไว้นะครับ
บาบึนอ่อนลือเอออ่อนช่วยเครือจื้อ
เนี่ยเอาคุณตู้มายศได้เร็ว อันเจอกันเลยจื้อ
เพื่อที่ข้างหน้าเออ
ก็ไม่ได้ไปอยู่ไกลกันนะครับ
เอา
ไม่อยากไปอีกเออ
อันนู้นไปนู้น
โอ้ดูดึงมือไว้ครับ
ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกเอาไปช่วยเลี้ยง
เราจะประกำเด้ออะไร
คุณยายจะได้ไปอยู่นู่นจะได้เดินบ่อยๆ
เออแบ่งแบ่งกันเลี้ยง
อยู่นี่ไม่ค่อยได้เดิน เด้อ ไปอยู่นู่นจะได้เดินบ่อยๆน้อย
จะคือเขาแม่เขาดูบันไดเด้อนะขออยากบันไดก็ได้ไม่เข้าประกันไม่เข้า ให้ไม่เข้าให้ก็ได้เนี่ยไม่เข้า
อ้าว
คนเราไม่เข้ายุ่ง
เออฮะฮะ
ไม่เข้าขึ้นไม่เข้ามาไม่เข้าขุนไม่เข้าคมไม่เข้าจำปีเข้าจำปาเข้าจอยเข้าเกี้ยวไม่เข้าซุปไม่เข้า
โอ้ดูแม่ใหญ่ อ้าวฮะแม่ใหญ่
ไม่เข้าเอกคุณเด้อแน่คุณเทพแอนในเทพ
เอออ้าวถอย
ได้ช่วยขอบุญจาบุญกะดึงกะดึง
โอ้ดูแม่ใหญ่ครับ
ไปวัด
<laughs> ดูแม่ใหญ่
คืนก็
<laughs> ดูครับ
จับหัวน้องนี่ก็
เบิ่นกว่าไฮเนาะ
เออไปไปเนอทำกรรม
เนี่ย กว่าดุงลุงเลนด้วยไหน
ทำกรรมก็ก็ลองก็ได้
คนเออ
เออดึงแล้วดึงแล้ว
ทำกรรมก็ได้ในไปดิ่งเด้
อ้าว
มาเลี้ยง
อแน่
โอ้ดูแม่ใหญ่ครับ
ซาเด้อ
ไม่นาง
ว่าปกตินี่ผมจะเป็นคนพาขี่เดินเล่นตลอดนะครับ
เออ เออพวกไปเปะเด้อเนี่ยพวกไปเปะ
พอย้ายไปให้ลุงเลนเลี้ยงก็ลุงเลนจะพาเดินนะครับได้เดินบ่อยๆนะครับ
เอ อพอบุญ ช่วงที่ให้งานให้เราเนาะ
ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ โอ้ดูแม่ใหญ่
เออเนาะ
วันไหนพูด
สาธุ
<laughs> อ้าว
เออเดี๋ยวก่อนยาวเออเนี่ยส่วนตู้ประกำสุดกลางประกำสุดล้อมประกำสุดมาอะไรก็เดียวเลย
ครับก็จะเป็นการเส้นบอก เจ้าที่นะครับบอกเส้น
สมสารวันเจ้าเด้อเนี่ยอันอาเจียงแม่ยายวันจันทร์อันลุงเรียนช่วยเกลือช่วยแม่ช่วยดูแลเด้อ
ประกำนะครับ
เอา
เนี่ยช่วงนี้ก็เดียวเลย
ทดแทนฮอตที่เราอะไรที่แล้วกันจำแม่บึ้งกับอันน้อง
อ่าปกปักรักษาคุ้มครองครับปลอดภัย อ่าช่วยเหลือเกื้อนนนเด้อ
ช่วยคลานแม่ฮัดแม่ยวง
อ่าอันกับอันคุณจึงไงจึงเอิมอ่ะ
เตือนจิบนาเด้อต้องใส่ไปเดือเดือนกูบ่แน่เนยช่วยคลานขนช่วยแม่ขน
อืม ช่วยกันโนช่วยแม่กันโนกูไปเปะโน อ่ะงวดลงมาตื่นเด้องวดลงแล้วก็งวดน้ำโคกเด้อเนี่ยสมซา
ใครก็แตะพอตังดองบ่แน่
เออสมซาดุเท่าจะปลาจะเขาจะลงจะน้องพลมึงมาแน่ก็ในเด้อเลย รับรู้รับทราบเด้อไงเนี่ยไงว่าไงซ้ำหรือไงได้ไงเนี่ย เออบุญเลิกแล้วบุญเลิกบุญชัยแล้ววันลุงเล่นนะเยื่อที่ที่โดลุงเนาะเนาะ อ่ะเดี๋ยวลุงเล่น วันนี้วันดีก็เอาไป
ลูกเรียนก็ จะได้แก้นะครับ แม่วันจันทร์นะครับ ไปอยู่ที่บ้านของลุงเลนครับโรง
วันไหมก็มีความเมตตา
โรงช้างของพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ทองเงินนะครับ
วันเลนเอาไปช่วยดูแลพอได้
นี่ครับก็จะให้ลุงเลนเป็นควานครับแม่ใหญ่ก็จะได้
ค่ากินค่าขนมค่ากับข้าวให้ลูกให้
แม่ใหญ่ก็จะได้เดินบ่อยๆนะครับ
เพราะว่าไม่มีอะไร
ครับเพราะว่า
ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่ติด
ถ้าอยู่
แทนเนาะ
กันนะคะ
ถ้าอยู่
ช่วยๆกันไป
นี่ควานของเราไม่พอนะครับก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับ
เราอยู่บ้านนี้หลังก็อยู่ติดกันนะคะไม่ได้ ไปไกลนะคะ
จะได้เอาไปแห่นาคแห่งาน
ครับ พอได้
ง่าย
พอมีรายได้นะครับ
มี
มีงาน
ให้เข้าโรงเรียนนะครับ
รายได้
งานบุญพระเวท
ข้าวให้ลูกกิน
งานใช้ช้างหลายๆเชือกก็จะให้ได้รายได้ช่วยกัน
ครับ
หลายๆทางครับ
เออ
แม่วันจันทร์จะได้เดินบ่อยๆนะแม่วันจันทร์
อ่าไป เดินไป
ไปทางไหนน่ะ
ปัดพูดเอาไว้เรื่อยๆ
นี่ครับ เพราะว่าช้างของเราก็ มี เยอะ อยู่นะครับก็มี เจ็ดแปดเชือกนะครับเราก็ควานไม่พอนะครับ ก็ได้ลุงเลนมาช่วยเลี้ยงหนึ่งเชือกก็แม่ใหญ่จะได้เดินบ่อยๆจะได้แข็งแรงนะครับ
ไอ้ยา
ลุงไงเราแม่ไอ้ปูหันฮุก
ครับ
ไอ้ปูมันฮุกไอ้ไอ้เกรงนึงวะลุง เออไอ้เข็มละประมาณไอ้เกรงนึงวะ
ไม่ค่อยอันนี้เลยรู้อันนี้เลยครับ
เออไอ้เกรง
ตัวไป
อาลุงไปสมัย
นี่ครับ
แมนเฮียแล้วแมนไอ้ตัวมอไอ้เกรง เออเคยไอ้เนาะ
เวลามีงานมีอะไรลุงเลนก็จะได้ออกงานนะครับพอได้ค่าขนมให้ น้องคิมโอมกับพี่โอมนะครับ
ให้
นี่ครับ
ให้ให้น้องโอมขี่ไปแห่นาคเลย
ครับแม่วันจันทร์นี่ใครขี่ก็ได้นะครับไม่ไม่ขี่ไม่ยากนะครับแม่วันจันทร์ จะขี่ง่ายมากครับ
มีได้ทุกคน
ขี่ได้ทุกคนนะครับ อยู่บ้านก็ขี่ได้นะครับคุณแม่ก็ขี่ได้นะครับแม่นุช ฟูจิก็ขี่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช้างที่ไม่เลือกควานครับ
เข้าจุ
ครับก็จะเป็นการเส้นบอกเจ้าที่ ของบ้านลุงเลนนะครับ
เออคุณยายนี่ก็เหมือนกับแม่ใหญ่ทองเงินเลยแหละเหมือนกันเลยนิสัยดีเหมือนกัน
เจ้าลงเลย ออนเจ็บเลยโดยเกิดโดยดักยาโก ตัวนั่ง เรียนมาเกิดถึงเลยตะปุงนะ อันติเรียนไว้ตรงมันจ้า
ดูลุง ตอนเกมวันนี้เต้เต้เท่าบางนึก ให้ลุงเรียน อ่าบอกกล่าวเล่าแจ้งกับพ่อใหญ่ทองเงินที่
ตัวใหญ่เออ
กำลังดูและพวกเราอยู่นะครับตอนนี้ว่าเราทำอะไรกันนะครับ
เออ เราบัตันจีน่าเออ
เขาก็ยังอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ
สาธุพระภูมิที่จะทานจะวันกูเด้อเนี่ยจังหวัดก่อนเจ้า
เออ
เออ
เด้อเนี่ยเพลงสนุกเนี่ยก่อนเจ้าเอ้
ทองเงินไว้เดเน่
ทางวันจันทร์เด้อเนี่ยไอ้จูเทนว่าเนี่ยจูเชื่อจำกูเด้อเนี่ย
ไอ้วันจันทร์เออไอ้จุกัวนาง
แม่วันจันทร์
เออ
ลูกมาบักเกิด
จะกลัวนังเด้อ
เออจะคำจะคุณก่อนเจ้าเด้อคุณก่อนเจ้าก่อนคำคุณดิ่งเกี้ยดิ่งมัวเด้อเนี่ยจังหวัดแก้มนุแม่เท่าเท่าจะปีเท่าจะปลาเนี่ยลุงเด้อ
อันบักเกิด เออวันจันทร์จุกัวนางวันจันทร์เด้อ
ให้กินเลยละ
ก็เรียนคอยเด้อเนี่ย
ให้กินเลยจิ
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ต้นไม้กินดีตัว
เท่าโคตรลังมือเรื่องงานก่อนเจ้าเด้อ
จ้าเด้อพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่
เออกินเลยโยนให้กินเลย
เอ อจะปลาจะเขาจะดงจะดงพละเบิงมาแน่ก็ได้แน่
รับรักษาจะเดียวตลอดนางวันจันทร์จุกัวนาง
ความเจริญ
สมซา
แดเตียนเตียนเตียนเออ
ก่อนเจ้าแปลบึ้นตรปลอดภัยเด้อ อืม กลัวจอบตำปัวกลัวจะแอมช่วยเคลื่อนเนาะ
เอ อจะกลัวแต่แน่มาจะขี่ตั้งหน้า
เออตาดินเจกู
เออจอยเกินไอ้กี่จอยจ่า
จะปาจะเขา
เออ วัดวันเจ้าเด้
ส้ม
จะดงจะนองคลองมึงพอใจทองเงิน
อเนี่ยวัดเจ้าวัดถึง
เออ
ก็รับรู้รับทราบเด้อ
เออสมสารวันเจ้าตลอดปลอดภัยกันชีวิต
เออน้าแม่ธรณี
เออก่อนเจ้า
มีรับแต่ความสุขความ
ก็ได้รับรู้รับ
ดิ่งกลัวไปพอใหญ่
เจริญชีวิตพบ
เธอ
ทองเงินเนี่ยเสียแม่มให้กลัวตอนแน่
โลกรงไฟมีโชคมีชัยเด้อเนี่ยขอ
เออ
เสียแม่ลุงเล่นกลัวเสียแม่อาปากลัว
เรียนเอ้ยคนเจ้าที่ได้ เอ้ยทองเด้อเนี่ย
เออ
ช่วยเสียช่วยแม่ดูแลคุ้มครองคนเจ้าปกปักรักษา
เออคุณโตวันจันทร์กลัว
พอใหญ่ทองเงินก็อำนวย
เกิดโชคมีลาภแต่ความ
นั่ง
ชัยอ่อนคนเจ้าที่ตลอดชีวิตกลัวก็
สุขความเจริญเด้ อเนี่ย
แต่บารมีมั่งก็นุนนำคำชูอ่อนคนเจ้าวาจาบุญจาบุญวัดกูนะ
เออ เออ
เออ
บัวหน้ามองกีตาร์เด้เนาะ
เออ
พอบุญจาบุญงอย
ก็ บุญจาบุญง้อยก่อนเจ้าก็ต้องสู้ชีวิตเนาะ
เออ
ต้องเทียนก่อนเทียนเจ้าตัวจะ
เชิญเจ้านะวา
น
ตื่น
นา
ะ
เออเท่าเอ้ยวันแนววันตื่นเด้อผักกุบกรรมเอ้ยเนี่ยสมซาบิไปบันเตบักลาวเนี่ย
เออ มันเตเออมานั่งคนนี้ว่าแม่ก็เด้เออเออไอ้ที่ช่วย
ตาวลัวเนี่ยบุญเชียงจวนลุงเรียนช่วยเกลือไม่ใช่วันจันทร์เด้อเนี่ย
ไอ้ที่ช่วยก
และบุญตลอดปลอดภัยโชคดีไม่ใช่อ่อนเจริญรุ่งเรืองจีบเน่ทึ่นซะเนี่ย
ัน
บริสุทธิ์นักทางเขา
เออสมซาตลอด
เออสม
เอ้ย
ปลอดภัย
ตา
อ่าต้นเสียต้นแม่ดูแลเด้อแม่ใหญ่วันจันทร์กูก็มาเน่ก็บุญจาสมแอมเฮ้ยซะเนี่ย
เออกลัวเป็ดกโนบุญตีให้เออเออ
บุญหุยดุเนาะซะเนี่ยอ่าช่วยเกลือช่วยแม่เนาะเด้อหนูเท่าหนูตุนหนูกอนเยอะเนี่ยหนูกอนยาวหนูทุดตู้ประกำสุตกลามกำสุตสำรองประกำสุตถึงมากันเลยประกำลุงเรียนกันเรียนเลยเนี่ย
มา จ้า
เอ อเอา
รับลูกวันเจ้าเด้
รับรู้รับทราบเลยอ่ารับรู้รับทราบแล้ว
อ
อ่า
วันจันทร์กันเอาบุญแน่เอ้ยไอ้จอนจอยจ้าส้มจอยแม่
ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับผม อ่าเราก็ต้องก้าวสู้ ต่อไปนะครับ ชีวิตคนเรา มีเกิดแก่เจ็บตายนะครับผม เป็นเรื่องธรรมชาติไม่จีรังยั่งยืนนะครับ คนที่ไปแล้วก็ให้ไปสู่ภพภูมิ ที่ดีนะครับส่วนคนที่อยู่ต่อไปก็ต้องสู้ สู้ให้สุดใจครับผม ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ ยังส่งกำลังใจให้ครอบครัวของลุงเลนนะครับ วันนี้ เราก็ รู้สึกตื้นตันใจมากนะครับผม ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยว ไป
ไป